ของที่เบตงก็เหมือนกันค่ะเรื่องของการใช้จ่ายคนละครึ่งวันแรกแล้วว่าเนี่ยก็คึกคักนะคะแล้วก็มีการเสนออยากจะให้รัฐบาลเนี่ยมีโครงการดีๆแบบนี้ต่อไปเลยนะคะบรรยากาศวันแรกของการใช้สิทธิโครงการคนละครึ่งเฟสห้าที่ร้านเบตงมินิมาร์ทในเขตเทศบาลเมืองเบตงจังหวัดยะลาตลอดทั้งวันก็มีประชาชนมาใช้สิทธิคนละครึ่งกันอย่างต่อเนื่องค่ะพนักงานเนี่ยต้องนำสินค้าในสต็อกออกมาเพิ่มนะคะซึ่งก็พบว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะนิยมมาเลือกซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคค่ะนางสาวนูริดาบอกว่าวันนี้เดินทางมาซื้อข้าวสารอาหารแห้งของใช้ประจำวันอย่างพวกยาสีฟันสบู่ผงซักฟอกโดยจ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเพื่อจะใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเพื่อเป็นส่วนลด
อืม อืม ค่ะ
ทางนี้ก็ยังบอกต่อนะคะว่าอยากจะให้มีโครงการดีๆพันนี้ต่อไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่าจะช่วยลดค่าใช้จ่ายในการซื้อสินค้าโดยเฉพาะคนที่ห้าเช้ากินค่ำค่ะ
ส่วนพนักงานหน้าเคาน์เตอร์ที่เขาบอกนะว่าวันแรกเนี่ยถือว่าค่อนข้างคึกคักค่ะ ประชาชนเดินทางมาเลือกซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคกันตั้งแต่เช้ายอดขายเดียวก็ทะลุเป้าเลยนะทางนี้ค่ะวงเงินที่รัฐบาลจ่ายให้ตนก็มองว่าเพียงพอแล้ว
อืม
แล้วก็อยากให้มีโครงการเนี่ยต่อไปเรื่อยๆนะคะสำหรับผู้ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟสห้ารายเก่าค่ะที่ยังไม่ได้ยืนยันสิทธิ์นะก็ขอให้แคบค่ะทำการยืนยันให้เรียบร้อยพร้อมทั้งใช้จ่ายหุ้นเรกภายในวันที่สิบสี่กันยายนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าไม่ใช้สิทธิ์ก็จะถูกตัดสิทธิ์ทันทีนะคะ
ดังที่บอกไปแต่ต้นนะคะถ้าเกิดใครกดรับสิทธิ์ยืนยันในแอปเป๋าตังเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะต้องมีการใช้งานคือกดปุ๊บการใช้งานก็ต้องเกิดถูกไหม
ใช่ค่ะ ใส่ใจอืม ใช่ไม่ใช่ว่ากดรับสิทธิ์ปุ๊บแล้วก็นั่งเน่งๆไม่ทำไรเก็บเบี้ยไว้ก่อนแป่ดร้อยบาทแต่ถ้าหากว่าเพิ่นเพิ่นสิบสี่วันนั้น
ใช เลยสิบสี่วัน
ถูกตัดสิทธิ์แน่นอนเบี้ยแปดร้อยบาทนั้นหายเลยนะคะ
ใช่แล้ว แต่ว่าอย่าลืมใช้เพลินนะคะเพราะว่าแต่ละวันเขากำหนดว่าใช้จ่ายได้ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทที่รัฐออกให้แต่เดี๋ยวกดเพลิน
ใช่ค่ะ ก็คือรัฐออกให้ครึ่งนึงเราออกเองครึ่งนึงก็ถือว่าไม่เกินประมาณสามร้อยบาทอืม
เออ ใช่เพื่อหลายคนเพลินใช่เช้าเที่ยงเย็นเอ๊ะทำไมรู้สึกว่าเป๋าตังรอบนี้ตัดเบี้ยไปมากจังที่จริงเราอาจจะใช้สิทธิ์ครบไปแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบวันตามโควตา
ใช่ค่ะ <laughs> อืมใช่แล้วค่ะ